โอเค โอเค ทำไปทำเหี้ยอะไร
ทำไมเลือดผมเหลือพันห้ามั่งพันสี่บ้างวะ
ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาด
โอเค ทำไปทำเหี้ยอะไรทำไปทำเหี้ยอะไรทำไปทำเหี้ยอะไร
ก๋วยเตี๋ยว
ทำไปทำเหี้ยอะไร
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ก๋วยเตี๋ยว
All part of my plan.